สวัสดีครับ ผมหมอหนุ่มนะครับ เป็นหมอเด็กที่เชี่ยวชาญเรื่องโรคติดเชื้อ และวัคซีน วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าถ้าเด็ก หรือลูกของเราเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด เราจะทำยังไงครับ ประการแรกสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดคือ คงจะต้องทำ เอ ที เค Self Test ครับ การตรวจโควิดที่บ้านหรือเรียกว่า เอ ที เค Self Test เนี่ยนะครับ เราแนะนำในตรวจ ในกรณีที่หนึ่งก็คือสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อ เช่นคนในบ้านป่วยเป็นโควิด เช่นเพื่อนๆที่โรงเรียนโดยเฉพาะในห้องเดียวกันติดโควิด นะครับ อันนี้เราก็แนะนำให้ ทำ เอ ที เค Self Test นอกจากนั้นครับ เนื่องจากโควิดเนี่ยติดต่อได้ง่ายมากนะครับ แล้วก็คนไข้ จำนวนไม่น้อยเลยที่ไม่มีอาการ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการที่สงสัยว่าอาจจะติดเชื้อโควิด เช่นมีน้ำมูก มีไอ มีเจ็บคอนะครับ ก็ควรจะ ตรวจ เอ ที เค Self Test นะครับ นี่คือคำแนะนำในการตรวจ เอ ที เค Self Test นะครับ และนี่คือเด็กที่เสี่ยง ที่จะติดเชื้อโควิดได้ครับ ในการตรวจ เอ ที เค Self Test เราจะทำสองครั้งด้วยกันนะครับ ครั้งแรก สองถึงสาม วันหลังสัมผัสผู้ติดเชื้อ นะครับ เช่นเมื่อสองวันก่อนเรา ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อ แล้วเข้ามารายงานเราในวันนี้ว่าเขาติดเชื้อนะครับ เราก็สามารถตรวจได้เลยนะครับถ้าผลออกมาเป็นลบ เราจะตรวจครั้งที่สองอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ตัวเลข สองถึงสาม วันหลังการตรวจครั้งแรก เพราะฉะนั้นครั้งแรก สองถึงสาม วันหลังสัมผัสผู้ผู้ติดเชื้อ ครั้งที่สอง สองถึงสาม วันหลังตรวจครั้งแรก ถ้าออกมาเป็นลบลบ นะครับ ก็น่าจะ แปลผลว่าเราไม่น่าจะติดโควิดก็ปลอดภัยครับ นอกจากนั้น เอ ที เค Self Test ยังเอามาใช้ในการตรวจคัดกรองได้นะครับ เช่นบางโรงเรียนก็จะมีการตรวจคัดกรองสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ การเลือก เอ ที เค จะเลือกชุดที่น่าเชื่อถือนะครับ อย.รับรอง แล้วก็อ่านคำแนะนำของแต่ละชุดตรวจ ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกัน นะครับ ให้ทำตามคำแนะนำนั้นและแปลผลตามนั้นนะครับ จะใช้วิธีแยงจมูกที่เรียกว่าสวอปหรือจะตรวจน้ำลายก็ได้นะครับ บางชุดตรวจก็ ใช้ได้เฉพาะวิธีแยงจมูกแค่นั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องอ่านก่อนใช้นะครับ ว่าจะเลือกชุดตรวจแบบไหน ในปัจจุบันเชื่อว่าถ้า เอ ที เค Self Test เนี่ยผลออกมาเป็นบวก นะครับ ก็น่าเชื่อถือมากนะครับ คิดว่าเราได้ติดโควิดไปแล้วนะครับ ในยุคนี้ในยุคที่มีสถานการณ์โอไมครอนที่มีการแพร่ระบาดอย่างมากเนี่ย การไปยืนยันโดยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ อาจจะไม่มีความจำเป็นแล้วครับ นะครับ เพราะฉะนั้นโรงพยาบาลเองก็น่าจะตรวจ พี ซี อาร์ น้อยลง นะครับคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ต้องไปยืนยันด้วย พี ซี อาร์ เสมอไปนะครับแต่ถ้าไปโรงพยาบาลแล้วหมอขอให้ตรวจก็ตรวจไปนะครับนะครับ พี ซี อาร์ เราจะใช้ในกรณีที่ผล เอ ที เค ไม่ชัดเจน เช่นเด็กน่าจะติดมากๆแต่ทำไมผล เอ ที เค เป็นลบ หรือไม่กล้าที่จะตรวจเด็กเล็กมากไม่กล้าแยงจมูก นะครับอันนี้เราก็อาจจะไปโรงพยาบาลในโรงพยาบาลก็จะมีการตรวจ เอ ที เค ก็ได้หรือจะเป็น พี ซี อาร์ ก็ได้ นะครับในระหว่างที่รอผลตรวจสองครั้งสำคัญครับ กักตัวครับไม่ใช่กักตัวสิบวันนะครับกักตัวไว้ก่อนจนกว่าผลตรวจ เอ ที เค จะเป็นลบสองครั้งนะครับแปลว่าไม่ติดเชื้อให้ยกเลิกการกักตัวได้ นี่ก็เป็นวิธีนะครับที่เราจะ ดูแลจริงๆเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ได้ครับที่เสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด ขอให้เด็กๆและทุกคนในครอบครัวปลอดภัยครับ